วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการรัตนบุรี เป็นสถานศึกษาสังกัดสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 5 สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 149 หมู่ 15 ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ จัดการเรียนด้านอาชีวศึกษา 2 ระดับ คือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส มี 3 ประเภทวิชาได้แก่ ประเภทวิชาอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สถานศึกษามีการส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดผู้ประกอบการใหม่ขึ้น ทั้งในขนาดกลางและขนาดย่อม เพื่อเป็นรากฐานสำคัญทางเศรษฐกิจ อันจะนำไปสู่การพัฒนาด้านต่างๆ ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการรายใหม่ ได้นำเสนอนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์ ที่มีความน่าสนใจและมีความเป็นไปได้ ในการต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบ สถานศึกษาได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมให้ผู้ที่จบจากอาชีวศึกษา มีองค์ความรู้ด้านธุรกิจสามารถออกไปเป็นผู้ประกอบการที่ตั้งตัวได้ โดยไม่จำเป็นต้องเข้าสู่ภาคแรงงานเพียงอย่างเดียว ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการรัตนบุรี เป็นหน่วยงานที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจัดตั้งขึ้น ในสถานศึกษาอาชีวศึกษาของรัฐบาล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับผู้เรียนอาชีวศึกษา ในการเป็นผู้ประกอบการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาขีดความสามารถของผู้เรียน ที่สนใจสามารถนำความรู้ทักษะวิชาชีพ และประสบการณ์เชิงพาณิชย์ เพื่อให้มีความพร้อมในการประกอบธุรกิจของตนเอง หรือพัฒนาต่อยอดธุรกิจเดิมไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน โครงสร้างการบริหารศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการรัตนบุรี ประธานศูนย์ นายวิเชียร บุญลี รองประธานศูนย์ นายเพชร เพียรชนะ หัวหน้าศูนย์ นางสาววิภาคำดี คณะกรรมการที่ปรึกษาภายนอก นางสุภานีทองสุข ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขารัตนบุรี คณะกรรมการที่ปรึกษาภายใน นายเพชรเพียรชนะ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายปัญญามัทธิปิไข รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายวิษณุพงษ์ใจวันนะ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ผู้ทรงคุณวุฒิ นางปัทมาธนิลำ และนางณัฐวราบุญแซม ด้านศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา สำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา จัดให้มีสำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่ตั้งอยู่ในที่เหมาะสมเป็นสัดส่วน และสามารถติดต่อได้สะดวก มีป้ายสำนักงานที่ถาวร และมีแผนภูมิโครงสร้าง การบริหารงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ การดำเนินการครบถ้วนตามโครงสร้าง และระบุหน้าที่ปฏิบัติงาน มีความพร้อมด้านวัสดุ อุปกรณ์ ครุภัณฑ์ พื้นที่บริการให้คำปรึกษา มุมวิชาการในการให้บริการ การบริหารงานของหัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติงาน และมีปฏิทินการปฏิบัติงานประจำปีของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีรายงานสรุปผลการดำเนินงานนำเสนอผู้บริหาร เช่น สรุปผลการดำเนินงานบ่มเพาะ การดำเนินธุรกิจของผู้เรียน มีรายงานการนิเทศและสรุปผลการใช้ศูนย์บ่มเพาะเป็นแหล่งเรียนรู้ มีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ด้วยช่องทางที่หลากหลาย เช่น ทางเว็บไซต์ www.rbtech.ac.th แผ่นซีดี แผ่นพับ และจัดให้มีการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา การสนับสนุนของสถานศึกษา มีการกำหนดการพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และผู้เรียนไว้ในมาตรฐานการอาชีวศึกษาของสถานศึกษา แผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติราชการประจำปี ผู้บริหารสถานศึกษามีการประชุมชี้แจง ครูและบุคลากรทางการศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา โดยในปีการศึกษา 2562 วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการรัตนบุรี เข้าร่วมการแข่งขันแผนธุรกิจ ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดสุรินทร์ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และนำผลงานเข้าร่วมประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ปีการศึกษา 2562 ได้เป็นตัวแทนอาชีวศึกษาจังหวัดสุรินทร์เข้าร่วมประกวดระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ภายใต้ผลิตภัณฑ์ RB ไข่ม้วนชวนชิม การดำเนินงานการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ในสถานศึกษาอาชีวศึกษา การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการอบรมปีการศึกษา 2562 ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา จัดให้มีการอบรมพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ภายใต้โครงการส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระ ในกลุ่มผู้เรียนอาชีวศึกษา ภายใต้โครงการการอบรมสร้างแรงบันดาลใจ ในการเป็นผู้ประกอบการ จัดขึ้นภายในวันที่ 12 กรกฎาคม 2562 และโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาและผู้เรียน การเขียนแผนธุรกิจ และประเมินแผนธุรกิจ จัดขึ้นภายในวันที่ 22 ถึง 23 กรกฎาคม 2562 ซึ่งผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมการอบรมโดยรวมอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย 4.50 การพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ด้านการศึกษาดูงานที่สอดคล้องกับธุรกิจ ปีการศึกษา 2562 ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา จัดให้มีการศึกษาดูงาน ณ บริษัทโรบินสันสุรินทร์จำกัดมหาชน ในวันที่ 24 กรกฎาคม 2562 เพื่อเปิดมุมมองโลกอาชีพในปัจจุบัน โดยรับฟังการบรรยายเรื่อง การประกอบธุรกิจ SME และดูกระบวนการบริหารจัดการ ผลการประเมินความพึงพอใจต่อการศึกษาดูงาน โดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ย 4.54 การประเมินคุณภาพและความเป็นไปได้ของแผนธุรกิจ ปีการศึกษา 2562 ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ได้เชิญบุคลากรภายนอก คือ ดร.รุ่งทิวาสลากัน ครูคศ3วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ และบุคลากรภายใน นางสังกรดำขำ หัวหน้าแผนกการบัญชี มาร่วมเป็นคณะกรรมการคัดเลือกแผนธุรกิจ ซึ่งมีแผนธุรกิจได้รับคัดเลือกดังนี้ 1. RB ไข่ม้วนชวนชิม 2. คลินิกคอมพิวเตอร์ 3. บายกรีมไฮโซ 4. ปังปัง การส่งเสริมการประกอบธุรกิจ ซึ่งได้จัดสรรงบประมาณธุรกิจใหม่ เป็นจำนวนเงินธุรกิจละ 5,000 บาท ธุรกิจเดิม คือธุรกิจลอตแวกเป็นจำนวนเงิน 5,260 บาท การดำเนินงานตามแผนธุรกิจใหม่ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประกอบธุรกิจตามแผนธุรกิจใหม่ คือธุรกิจ RB ไข่ม้วนชวนชิม ธุรกิจคลินิกคอมพิวเตอร์ ธุรกิจบายกรีมไฮโซ ธุรกิจปังปัง การดำเนินงานตามแผนธุรกิจเดิมหรือต่อยอดธุรกิจเดิม ธุรกิจลอตแวกซึ่งได้ประกอบการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561 โดยปัจจุบันได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัย และสอดคล้องกับความต้องการของตลาดมากขึ้น การใช้ธุรกิจในสถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษา ซึ่งมีการประชาสัมพันธ์ 3 ช่องทางคือ บอร์ดประชาสัมพันธ์ของวิทยาลัย เผยแพร่ธุรกิจของผู้เรียน เป็นแหล่งเรียนรู้บนเว็บไซต์ทางวิทยาลัย และเสียงตามสายในวิทยาลัย และการพัฒนาศักยภาพครูที่ปรึกษาธุรกิจหรือครูที่เกี่ยวข้อง โดยนายปรีชาสอนชัย ผ่านการอบรมโครงการกิจกรรมบ่มเพาะนักประดิษฐ์สายอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานวิจัยแห่งชาติร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ณ โรงแรมโคสะ จังหวัดขอนแก่น ผลสัมฤทธิ์ของการบ่มเพาะผู้เรียนสู่การเป็นผู้ประกอบการ มีผู้เรียน 25 คน จำนวน 5 สาขาวิชา เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนในสถานศึกษา มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ประกอบการใหม่ที่ได้รับการพัฒนาศักยภาพ เกิดความรู้ทักษะและประสบการณ์ตรง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อนำความรู้ทักษะและประสบการณ์ไปต่อยอดเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นแนวทางการสร้างอาชีพสร้างรายได้ต่อไปในอนาคต